ผมมาชอบเล่าเรื่องนี้ว่าไบค์แมนมันเกิดขึ้นเพราะเราโละหนังเรื่องแรกออกไป หมายถึงว่าที่จริงแล้วก่อนไบค์แมนมันมี บทหนังเสร็จแล้ว เรื่องหนึ่งเตรียมที่จะถ่ายแล้วพี่
อืม
นะก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่าสกอร์เซซี่มาบ่นหนัง Marvel
ถูก ถูก
มันไม่ใช่ มันเป็นสวนสนุก ซึ่งสกอร์เซซี่ก็พูดถูกในฝั่งนั้น แต่คนดูหนัง Marvel เขาก็ฉันชอบอย่างเงี้ย คือผมจะบอกนักแสดงเสมอว่าอย่าตั้งใจตลก เพราะเวลาตั้งใจตลกอ่ะมันจะไม่ตลก คือคุณอย่าคิดว่าเราจะมาเล่นตลกเฮฮาไม่ใช่
คุณผู้ชมครับนี่คือขยับแว่นพอดแคสต์นะครับคือตอนนี้เราดูบริบทของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยก็มีความหวั่นไหวมีแรงสั่นสะเทือนค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเราเองก็คงต้องถามความคิดเห็นของบุคคลบางคนคนที่เคยจับต้องเรื่องราวของการทำคอนเทนต์การสร้างสรรค์การเขียนบทการกำกับภาพยนตร์มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งที่ที่ผมผมมีศรัทธาในตัวเขาทุกครั้งเวลาเขามีหนังออกมาเนี่ยผมเองก็รู้สึกตื่นเต้นกับหนังของเขาทุกครั้งที่คุยผมมีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มี ดี เอ็น เอ ของคำว่า comedy อยู่ในตัวมันอยู่ในร่างกายของเขาครบถ้วนสะกดออกมาก็เป็น comedy ก็ยังสงสัยเลยวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดผมมีโจทย์ให้เขาทำหนังฆาตกรรมเนี่ยเขาจะทำให้ผมหรือไม่วันนี้ขอต้อนรับคุณพฤกษ์ เอมารุจิครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้พูดจริงนะ ว่าคือทุกครั้งเวลาเวลาพี่พี่คุยกับพฤกษ์พี่มีความรู้สึกว่า ดี เอ็น เอ คำว่า comedy อยู่เต็มตัวมันอยู่ในตัวเราไหมหรือคือคือเส้นทางของชีวิตเราเนี่ยเริ่มรู้รู้สึกยังไงว่าหนังคือเส้นทางของเรา มันมันมีอะไรเปลี่ยน้ชีวิตเรามา
โอ โหถ้าให้เล่ายาวมากเลยพี่เดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
หนังคืออะไรของเราเนี่ยคือผมอะชอบดูหนังตั้งแต่เด็ก จำได้เลยว่าตามแม่ไปดูหนังเรื่องเทวดาท่าจะบ้อง
โอ้
นานมากโหเล่าแล้วรู้สึกอายุแก่มากเลยแต่ตอนนั้นก็ตัวเปียกเดียวพี่แล้วผมจำได้ว่าวันนั้นแม่พาไปดูในโรงหนังแล้วเราเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เลยชอบ
โอ้นี่สุดยอด เออ
ชอบบรรยากาศของการเข้าโรงหนัง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็รู้สึกว่าโอ้เออหนังมันสนุกจังเลยอ่ะชอบที่จะดูหนังโดดเรียนไปดูหนังอะไรเงี้ยครับจนมาถึงว่าเออ เราเราเริ่มเข้าใจตัวเองว่าเฮ้ยเราอยากเป็นคนทำหนังว่ะทั้งนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าการเป็นคนทำหนังมันตอนเด็กๆมันคืออะไรอ่ะเราไม่รู้เหมือนกันแต่เราก็ค่อยๆเรียนรู้มาครับจนจนมีโอกาส สุดท้ายก็ได้มาทำหนังนี่แหละ
ไอ้หนังเรื่องแรกเนี่ยทีมงานเขาบอกว่าคือป้าแฮปปี้ชีท่าเยอะเป็นเรื่องเรื่องนี้คือเรื่องแรก
อือฮึ ใช่ครับพี่ถ้าเป็นหนังโรง
เรื่องนี้ในบทบาทของคนทั้งเขียนบทด้วยแล้วก็กำกับด้วยไหม
ใช่ใช่ครับ
ทั้งสองอย่าง
ครับ
ความเป็นมามันมาได้ยังไงหนังเรื่องนี้
ผมเรียกว่า ผีจับยัดแล้วกันพี่
ฮะผีจับยัน
<laughs> คือคือมันอย่างนี้คือผมอ่ะผมตอนนั้นผมก็เริ่มเป็นผู้กำกับแล้วแต่ว่าผมเป็นผู้กำกับทำพวกซิทคอม ลงจอทีวีอะเนาะแล้วก็มีโอกาสได้เจอพี่ยอดพี่โน้ตโดยบังเอิญเลยคือผมอะเหมือนไปรับช่วงต่องานที่เขาทำ แล้วผมก็อ่ะวันนี้ผมต้องไปกำกับเรื่องนี้ก็ไปกำกับโดยมี พี่ยอดกับพี่โน้ตนั่งดูอยู่พี่โน้ตคือเป็นโปรดิวเซอร์คู่ใจพี่ยอดนะครับเขานั่งดูอยู่แล้วผมก็แบบเอ๊ะเขาจะว่าอะไรเราไหมนะเราก็ไม่เป็นไรเราทำไปก่อนทำเต็มที่ของเราอะไรเงี้ยพอเราทำเสร็จเราก็ไม่คิดอะไรเราก็กำกับเรื่องนั้นไปแล้วอยู่ก็มีโทรศัพท์มาบอกว่าเออพี่ยอดอยากคุยด้วย ผมก็ อ่าได้ครับพี่ผมก็ไปหาพี่ยอดพี่ยอดบอกเออเนี่ยมีงานให้ทำอยากทำงานอะไรพี่เห็น เองเข้าท่าเว้ย อยากชวนมาทำเนี่ยมีหนังเรื่องนึงมีซิทคอมเรื่องนึงอยากทำอะไรผมก็แบบ เกิดมาไม่เคยทำหนังนะพี่แต่ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ครับพี่ถ้าเป็นซิทคอมเนี่ยผมมั่นใจว่าผมทำได้แน่ๆ ถ้าพี่อยากให้ผมทำแล้วพี่ไม่เจ๊งอ่ะพี่ชวนผมทำผมขอทำซิทคอมเถอะผมเชื่อเชื่อว่าเอาอยู่ ถ้าทำหนังผมไม่เคยทำเลยอะไรเงี้ยเขาบอกได้ได้ได้เองไปทำซิทคอมก็ได้อ่ะก็ได้ทำซิทคอมยังไม่ทันได้เปิดกล้องซิทคอมอ่ะพี่ยอดก็มาชวนอีกว่าเฮ้ยมึงทำหนังเถอะ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรอะไรในตัวผมนะแต่บอกว่าเหรอพี่ทำหนังใช่ทำหนังเองมันทำหนังเถอะก็เลยเป็นป้าแฮปปี้มาครับซึ่ง ก็เอาตรงๆเลยผมอะทำโดยที่ เข้าใจผิดมากเลยว่าการทำหนังมันทำยังไงอะไรเงี้ยซึ่งที่จริงมันไม่ใช่อย่างที่ผมเข้าใจในตอนแรก
อะไรคือสิ่งที่เราคิดว่าเราเข้าใจว่าบริบทของการทำหนังมันคือคอนเทนต์ที่มีความยาวเซสองชั่วโมงแล้วก็คนซื้อตั๋วเข้าไปดูแล้วก็ตัดสินเลยว่าเอ๊ะหนังเรื่องนี้ผ่านไม่ผ่านเขาชอบหรือไม่ชอบ
อืมอืมอืม คือต้องเล่าเนี่ยผมบอกว่าผมเข้าใจผิดคือผมผมเชื่อว่าคนทั่วไปหรือคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งได้มาทำหรือหลายๆคนนะอาจจะเข้าใจผิดว่าอ๋อหนังมันก็คือย้ายที่จากในจอทีวีมาอยู่ในโรง จากยาวๆหลายๆตอนมาเป็นสองชั่วโมงเท่านั้นเองจบเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแหละไม่มีอะไร
อืม
ก็อุปกรณ์เหมือนกันนี่กล้องเกิ้งการทำบทเหมือนกันไม่เห็นมีอะไรแตกต่างมันแค่ย้ายที่ ผมมาตอนแรกผมคิดอย่างนั้นทำหนังเรื่องแรกผมคิดอย่างนั้นแต่ผมค้นพบว่าไม่ใช่แฮะ หนังมันมีศาสตร์และความเป็นศิลป์อะไรมากขึ้นไปอีก step หนึ่งการที่จะเอาคนดูให้อยู่ ในเวลาสองชั่วโมง เอ่อสิ่งที่อยู่ในจอมันคืออะไรบ้างมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ขยายจากนี่มาเป็นนี่มันคือทั้งคอนเทนต์ทั้ง การดีไซน์ทั้งการนำทางคนดูอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันมีอะไรมากขึ้นกว่านั้นอะไรเงี้ยมันเลย มันเลยเป็นสิ่งที่ยากจริงแล้ว
แต่พอเราผ่านเรื่องนั้นไปมันมาสู่หนังที่ถือเป็น signature ที่ประสบผลสำเร็จเรื่องหนึ่งมากเลยคือ Bike Man
อ๋อครับ ครับ
โอ้หนังเรื่องนั้นพอดูแล้วเนี่ยพี่รู้สึกว่ามัน fresh มันใหม่มันมันมีวิธีเล่าเรื่องที่ติดดินมากไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วมันบันเทิงมากเลยในส่วนตรงนู้นหรือว่ามันมี signature ของ เอ่องานเก่าๆที่เราคิดว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราหรือว่าความเป็นมาของ Bike Man เป็นยังไงฮะ
ผมมาชอบเล่าเรื่องนี้ว่าไบค์แมนมันเกิดขึ้นเพราะเราโละหนังเรื่องแรกออกไปหมายถึงว่าที่จริงแล้วก่อนไบค์แมนมันมี บทหนังเสร็จแล้วเรื่องหนึ่งเตรียมที่จะถ่ายแล้วพี่
อืม
เฮ้ยจะเปิดกล้องอยู่แล้วอะไม่ในไม่กี่เดือนอะไฟเขียวเรียบร้อย นายทุนโอเคพี่ยอดโอเคจะทำกันแล้วแล้วผมอะก็อ่านบทอีกรอบนึงแล้วผมก็เดินไปบอกพี่ยอดพี่ยอด ผมว่าไม่รอดว่ะ
อืม
ผมมันมีอะไรบางอย่างไม่รู้ที่เรารู้สึกว่าหนังเรื่องที่จะทำเนี่ยมันยังมีความเหมือนเดิมอยู่อะ
อืม
มันมีอะไรไม่รู้ที่มันเหมือนเดิมมันมันไม่มันไม่ว้าวสำหรับเราอะไรเงี้ยขอไม่ทำได้ไหมพี่ <laughs> คือหน้าด้านมากคือแบบทำทั้งที่จะเปิดกล้องเนี่ยขอพี่ให้คนอื่นทำได้ไหมผมผมขอไม่ทำได้ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ยังไม่โดนยังไม่ใช่เลยซึ่งพี่ยอดก็ใจดีมากไปคุยกับนายทุนให้เรียบร้อยแล้วก็แบบมา โละกันใหม่เปลี่ยนใหม่ ทำเรื่องใหม่กันเองอยากทำเรื่องอะไรก็มามาถึงเป็นเรื่องไบค์แมนขึ้นมาคือไบค์แมนมันกลับมาสู่เรื่องเดิมว่าเฮ้ยเราอยากเราอยากเล่าเรื่องตลกแต่ว่าเราอยากมี แก่นคอที่เกี่ยวกับหัวใจ ด้วยอะครับ สำหรับผมคือมันไม่ใช่คือถ้าตลก สักพักหนึ่งก็จะหายไปแต่ถ้าตลกแล้วมันมีหัวใจอยู่ในนั้นน่ะผมเชื่อว่ามันจะทำให้คนดู ชอบและรักมันมากกว่าโอเคตลกนำหน้าเป็นผงชูรสเป็นหีบห่อแต่ว่า ลึกๆข้างในอ่ะ สำหรับผมทุกวันนี้คนก็ยังพูดถึงไบค์แมนเวลาเจอหน้ากันคนก็ยังคนก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยไบค์แมนเป็นแบบ
ใช่
เป็นแบบเอออันดับหนึ่งในใจว่ะที่เวลาเราคุยกันอะไรเงี้ยหรือแบบแม้กระทั่งเจอแบบ คนทำหนังเมืองนอกอ่ะเวลาเขาคุยเขาก็จะพูดถึงเรื่องไบค์แมนนะซึ่งมันน่าแปลกใจนะคือผมรู้สึกว่า มันก็ไม่ใช่งานชิ้นแบบ masterpiece หรือว่ามันก็ยังมีข้อเสียเยอะแยะเลยไปหมดเลยพี่ในหนังแต่ว่าด้วยหัวใจของมันอ่ะมันเลยทำให้อยู่
ใช่
นาน
มันมีมันมีอัตลักษณ์
อืม
ที่ที่คนดูแล้วรู้สึกจดจำได้ เพราะเราก็ต้องยอมรับว่าตัวละครเนี่ยไม่ได้ใหม่แต่ว่ามันมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจน
ครับ
แล้วมันเป็นการตามการผจญภัยที่คุ้มค่าเวลา
อ่า
ของสองชั่วโมงที่อยู่ในโรงหนังในส่วนตรงนี้
ครับ
ตอนนี้มาอีกเรื่องที่ดังเหมือนกันอีเรียมซิ่งเราเรามองว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ๆเรากำลังจะย้อนเวลากลับไปทำพีเรียดละภารกิจอันเนี้ยมันมาเป็นโจทย์
ครับ ฮะ
หรือว่าเราเป็นคนคิดเรื่องมันขึ้นมาฮะ
ก็คิดกันมาครับคิดช่วยตอนนั้นรู้สึกจะช่วยคิดกับพี่ยอดนี่แหละครับก็คือแบบ เอ๊ะทำไงให้เราได้ความบันเทิงแบบ บันเทิงบันเทิงเลยวะอะไรเงี้ยถ้ายุคปัจจุบันมันอาจจะมีข้อแม้บางอย่างที่มันอยู่ในกรอบบางอย่างที่มันแบบติดขัดอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้ามันย้อนเวลากลับไปหรือมันอยู่ในเรื่องที่มันเล่าโดยไม่ต้องมีพูดถึงเรื่องไทม์ไลน์เวลาอะไรเงี้ยมันอาจจะสนุกได้มากกว่าไม่ติดกรอบไม่ติดขอบเขตอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะลองทำเรื่องนี้ดูแต่ตอนนั้นมันเอาตรงคือเรารู้สึกว่า โจทย์เราข้อแรกเลยคือเฮ้ยถ้าเราได้ทำหนังกับเบลล่าโดยมีเบลล่ามาเล่นน่ะ ทำไงให้มันสนุกที่สุดวะทำเรื่องอะไรดีวะอะไรเงี้ยมากกว่าแล้วเราแบบทำไงก็ได้ที่ดึงศักยภาพของเบลล่าออกมาให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยเกิดเป็นอีเลียมเนี่ยแหละครับ
อ๋อ แต่หนังประสบผลสำเร็จมากนะ แล้วก็ต้องยอมรับเลยว่า เป็นภาพยนตร์ไทยอีกแนวหนึ่งที่เราไม่ได้คาดฝันว่ารากหญ้านั้นจะตอบรับค่อนข้างสูงมากเลย
อืมครับ
สูงมากๆ ถ้าจำได้ตอนนั้นเนี่ยเป็นหนังที่เรียกว่าเป็น
ครับ
first choice ของคนดูหนังรากหญ้าด้วยซ้ำไป
อ่า
ซึ่งแล้วก็หนังมันค่อนข้างยืนระยะในส่วนตรงนั้น
ครับ
แล้วมาถึงนี่นะฮะบัวผันฟันยับ
อือฮึอือ
อืม
คือเราก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆดู กับคนใหม่ๆเหมือนกันนะครับทีนี้ตอนนั้นน่ะก็คือเกิดจากว่า พี่แอน กับช่องสามเขารู้สึกว่าเขาคุยกับเราอะไรเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ย เขาอยากมีหนังให้พี่แอนทองประสมเล่น อีเราก็แบบว่าอุ้ยพี่แอนทองประสมจาก The Letter อะ
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาอะมีคนส่งบทหนังให้เขามาเยอะเลยนะแต่พี่แอนก็ยังไม่ยอมเล่นเราก็แบบโหระดับพี่แอนก็คงต้องเป็นหนังรางวัลมั้ง
อืม
หนังแบบรางวัลน่ะแบบดราม่าเล่นลึกอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดอะไรมากเออเขาอยากเล่นเอ้ยลองส่งบทมาหน่อยเราก็บอกเออมันเรามีพล็อตอันเนี้ยส่งไปโดยไม่คิดอะไรหรอกเราคิดด้วยซ้ำว่าพี่แอนคงไม่เล่นอ่ะเพราะมันหนังกระหลงโป้งมันหนังแบบ ตลกอะครับพี่
อืมคือหลุดเลย
หลุดเลยปรากฏพี่แอนอยากเล่นพี่แอนก็บอกเฮ้ยเขาไม่เคยเขาไม่เคยทำเขาอยากลองเขาอยากลองศาสตร์เนี้ย <laughs> เขาอยากเขาอยากลองหลุดมาอยู่ในโลกนี้ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยเออโอเคงั้นมาสนุกกันก็เลยเกิดเป็นเป็นบัวผันซึ่งบัวผันมันก็ มันก็เป็นความเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเพราะ มันเกิดขึ้นหลังจากที่นักคอมพี่เบิร์ดไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยอ่า
อ๋อ
เราก็อยากลองอะไรใหม่ๆว่าเอ้ยถ้าเกิดเราไม่มีผู้ช่วยมือหนึ่งอย่างนักคอมอย่างพี่เบิร์ดอะมีคนอื่นมาซับแทนจะเป็นยังไงหนังมันจะเป็นยังไงเราจะไปเราจะไปลีลาไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
เอาละตอนนี้เส้นทางชีวิตก็ก็มีการเปลี่ยนไปเข้าสู่โลกสตรีมมิ่ง
ครับ
อะไรคือคือสิ่งที่ดึงให้พฤกษ์เข้ามาในเวทีของสตรีมมิ่ง
ก็ไม่มีอะไรมากมีคนชวนครับ <laughs> สตรีมคนทำสตรีมมิ่งเขาชวนผมว่าอยากรู้คือจริงๆอ่ะเราเวลามีใครชวนไปทำอะไรอ่ะผมจะดูก่อนว่าสิ่งที่เขาชวนอ่ะมันน่าสนใจไหมและมันใหม่ไหมหรือมันมีอะไรที่เราทำให้เราได้ความรู้ได้เราได้ศึกษาไหมผมอ่ะเข้าไปสตรีมมิ่งเพราะอยากรู้ว่าเฮ้ยวิธีการคิดของเขาอะคิดยังไง Netflix คิดยังไง Amazon คิดยังไงคือผมอะอยากรู้ว่าเออวิธีการคิดเขาเป็นไงเพราะเขาถือว่าเขาเป็นศาสตร์ใหม่ เราก็เลยอยากได้ความรู้จากเขาว่าอ๋อวิธีการคิดการเลือกหนังของเขาการทำหนังของเขาระยะเวลาในการทำหรืออะไรเงี้ยขั้นตอนมันก็เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งนอกจากที่มันแตกต่างกับหนังโรงอะพี่ก็เลยอยากเข้าไปทำ
มันต่างกันเยอะไหมสมมุติเราบอกว่าเราวางอ่ะสมมุติเราบอกว่าเราเราเป็นนักเรียนแพทย์เรากำลังจะผ่าตัดร่างกายมนุษย์
อือฮึอือฮึ
มันมันมี ดี เอ็น เอ ที่ต่างกันมากไหมว่าบริบทของการทำคอนเทนต์สู่จอยักษ์จอใหญ่
อือฮึ
และอีก สามสี่ เดือนลงสตรีมมิ่ง
ครับ
กับการทำ straight for streaming โดยเฉพาะเนี่ยในมุมมองของผู้กำกับและคนเขียนบทอย่างพฤกษ์เนี่ยมันสามารถแยกแยะได้ไหมหรือว่าสำหรับพฤกษ์มันเรามองว่ามันเป็นบริบทเดียวกันฮะ
อือฮึ มันมีเหมือนและแตกต่างกันพี่สุดท้ายคอนเทนต์ก็ต้องก็ต้องเป็น core ของมันหลักใหญ่ว่าหัวใจมันคืออะไรเนาะคอนเทนต์ที่ดีคือ the best ของมันอยู่แล้วทุกคนล้วนต้องการคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหน แต่ว่า ธรรมชาติของมันต่างกันสำหรับผมอ่ะผมมาเรียนรู้ว่าโรงอ่ะหนังโรงคือทำยังไงณทุกวันนี้นะครับผมรู้สึกว่าหนังโรงทำยังไงให้ คนอยากออกจากบ้านเข้ามาอยู่ในโรงหนัง
อืม
ให้ได้ก่อนนะ
อืม
อันนั้นสำคัญที่สุดคือแค่เอาแค่คนอยากออกจากบ้านมาเข้าโรงให้ได้ก่อนไอ้เรื่องเข้าไปอยู่ในโรงแล้วสนุกไม่หนุก
อืม
จะดูจนจบออกมาแล้วรู้สึกยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าคุณต้องดึงคนออกมาจากบ้านให้ดูให้เข้าโรงให้ได้ก่อน
อืม
ส่วนสตรีมมิ่งอ่ะ เขาก็จะบอกเสมอว่าศัตรูของเขาไม่ใช่เรื่องของการออกจากบ้านมาดูหรืออะไรทุกคนอยู่บ้านศัตรูของเขาคือรีโมท
อ่า
ทำไงก็ได้ให้คนอ่ะ ไม่เปลี่ยนไปดูอย่างอื่น
ต้องจับต้องจับตามองคอนเทนต์ตัวนี้
ใช่
ให้ครบตามจำนวน
ใช่ให้ครบตามตามนาทีหรือทับตอนที่เขาอยากได้หรือแม้กระทั่งเขาก็จะบอกเองว่าศัตรูของเขาไม่ใช่แค่สตรีมมิ่งช่องอื่นหรือคอนเทนต์อื่นที่อยู่ในแพลตฟอร์มอื่นศัตรูของเขาแม้แต่เรื่องด้วยกันเองอ่ะเขาก็ทำไงให้มันรีโมทเนี่ยมันยังโฮอยู่ในสตรีมมิ่งช่องเขาครับ คุณจะเปลี่ยนไปดูเรื่องอื่นก็ได้แต่ขออยู่ในช่องฉันได้ไหม
มันคือทฤษฎีทีวีเลยดิ
ใช่ครับ แล้วเขาก็ทุกวันนี้ถ้าคนที่เคยไปทำสตรีมมิ่งจะรู้ว่าเมื่อก่อนอะสิบเมื่อก่อนสิบหกตอนสิบสองตอนแปดตอนหกตอนมันจะลดลงเรื่อยๆพี่ตามอะไรตามสมาธิของคนดูอะโฟกัสของคนดูที่มันจะสั้นลงทุกวันอะไรที่เขาจะบอกเลยทุกวันนี้ว่าเราไปทำอะถ้าอะไรที่เอาไม่อยู่นะ
เขาข้าม
เขาข้ามทันที
ไม่เกิด engagement
ไม่เกิด
นั่นเป็นความท้าทายมากสำหรับบริบทของคนทำหนังมากเลยนะฮะ การที่แบบเรากว่าจะเรียนรู้มาระยะเวลาของชีวิตในการเข้าอยู่ในรั้วมหาลัย การฝึกฝน การทำงาน ถ้าอย่างนี้เรามองว่ามันเป็นการสร้างหรือหล่อหลอมคนทำหนังยุคใหม่ไหม แล้วมันจะทำให้แบบเขาเคยชินว่ากับการทำสตรีมมิ่งในเวลาเดียวกันพอมันเป็นกระจกสะท้อนกลับเนี่ย พอทำหนังจะเริ่มทำไม่ค่อยเป็นละ มันมันไหม หรือว่าในมุมมองของของ วิชาชีพเนี่ยพฤกษ์มองว่าถ้าบรรทัดฐานมันยังเหมือนกัน ยังไงก็ต้องถ่าย ต้องมีจำนวนคิว
อือฮึ
ต้องมีการทำเวิร์กช็อปร่วมกัน มันยังเหมือนกัน หรือว่ามันเป็นทำกับข้าวชามเดียวกัน แต่ว่าใส่เครื่องปรุงต่างกัน มองมองยังไงในความคิดเห็น
อืมผมว่า มันพูดมันต้องถกกันยาวมากเลยแต่ว่าหมายถึงว่าผมสำหรับผมอะผมว่ามันมันแตกต่างตามธรรมชาติของมนุษย์ที่มัน
อืม
ค่อยๆเปลี่ยนไปอะครับคือณก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่าสกอร์เซซีมาบ่นหนัง Marvel
อืม ถูก ถูก
<laughs> มันไม่ใช่มันเป็นสวนสนุกซึ่ง สกอร์เซซีก็พูดถูกในฝั่งนั้นแต่คนดูหนัง Marvel เขาก็ฉันชอบอย่างเงี้ย
ถูก
มันไม่มีใครผิดใครถูกนะพี่มันสำหรับผมอะมันก็เป็นแค่หนังคนละเมนูอาหารคนละอย่าง
ถูก
วันนี้คุณอาจจะอยากกิน คุณอยากกินฟาสต์ฟู้ดที่มันเร็วๆเพราะว่ามันเร็วดีแล้วมันก็อร่อยง่ายๆจบบางวันคุณอาจจะอยากละเมียดละไมทำอะไรช้าๆค่อยๆกินค่อยๆอร่อย
ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป
ไม่อร่อยก็ได้แต่ฉันรู้สึกดีกับมันอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่า มันอยู่ที่ทางเลือกมากกว่า
คำนี้ดีต้องขอยืม
ว่า
ก็คือว่า ไม่ค่อยอร่อย แต่ชอบ
ใช่
มัน มัน มันตอบโจทย์
<laughs> ใช่ครับ
แสดงว่าตอนนี้จริงๆแล้วในถ้าเป็นกระจกสะท้อนกลับสู่ผู้ชมเนี่ย ผู้ชมกำลังจะบอกพวกเรากันว่า ณวันนี้ คอนเทนต์นั้นฉันอาจจะไม่ชอบ
อือฮึ
แต่มันอาจจะเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ชีวิตฉันวันนี้
อือฮึ เป็นไปได้พี่คือมัน คือมันหลากหลายมากคือบางครั้งอ่ะเราอยู่ในโลกที่มีทั้งโลกโซเชียลเป็นคู่ขนานเรามาบางครั้งอ่ะโลกโซเชียลก็บอกเราว่าอะไรดีแต่ความจริงอ่ะสิ่งที่คนคิดว่าดีหรือชอบอาจจะไม่เหมือนในที่สิ่งที่โซเชียลบอกก็ได้เพียงแต่ว่าโซเชียลเสียงดังกว่า เอายกตัวอย่างง่ายๆเช่นหนังไทยบางเรื่อง อาจจะไม่ดังในกลุ่มโซเชียลโซเชียลอาจจะด่าเละเลยแล้วก็รู้สึกว่าในกรุงเทพก็เห็นยอดขายแต่ปรากฏว่าที่ต่างจังหวัด เขาดูกันเต็มไปหมดเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพี่คือมันเหมือนกับว่าบางครั้งเราก็อยู่ในโลกที่โซเชียลเสียงดังจนเราลืมไปว่าบางครั้งมันยังมีเสียงที่ดังกว่านะแต่เพียงแต่ว่าเขาอยู่ข้างนอกแล้วเราไม่ได้ยิน
อืม
แค่นั้นเอง
มันก็คือกลับมาถึงเรื่องราวของโลกปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ
ครับ
เมื่อมันมันคิดว่าสิ่งที่มันฟังคือสิ่งที่สะท้อนถึงความต้องการ ก็จะล็อกเป้าไว้แล้วก็ป้อนให้คนเหล่านี้ได้เห็นในฟีดของเขาแต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่คอยสังเกตการอยู่ข้างนอก
ครับ อืมอืม
แต่ไม่ค่อยตีฆ้องร้องป่าวภาษาโบราณอย่างพี่นะฮะ
อืม อืมอืม
ในในส่วนตรงนี้ พอพอมาเข้าสู่โลกสตรีมมิ่งเนี่ยพี่จำได้ว่ามันมีภารกิจอย่างเช่น Congrats My Ex
ครับ
แล้วก็ Lost Lotteries
ครับ
สองเรื่องนี้มีความแตกต่างยังไง แล้วอยู่ๆถูกดึงเข้าไปเพราะอะไร เพราะว่าเขามองว่าเราเป็นผู้กำกับอีเรียมซิงเราคือผู้กำกับ ไบค์แมนหรือเป็นโครงการที่เราและพรรคพวกหรือทีมงานเป็นคนเสนอเข้าไปครับ
อือฮึ อืมอย่าง Lost Lottery มันก็เป็นสิ่งที่ Netflix เขาถามหาว่าแบบเอ้ยอยากร่วมงานด้วยมีอยากทำอะไรไปทำด้วยกันไหมอะไรเงี้ยแล้วจริงๆแล้วอะครับคือสตรีมมิ่งโอเคเวลาเป็นหนังโรงเราจะเห็นว่าทุกวันนี้หนังโรงมันจะมี มันจะมีแฟชั่นของมันเป็นฤดูกาลอะเนาะอย่างช่วงเนี้ยก็จะเป็นแฟชั่นฤดูกาลหนังผี
อืม อืม
แฟชั่นหนังผีหนังผีเต็มเลยหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าหนังผีทำเงินอะไรก็ว่าไป
อืม
แต่ว่าความเป็นสตรีมมิ่งอ่ะเขาไม่ได้อยากได้ genre เดียวเขาอยากให้ของเขาอ่ะมันหลากหลาย
อืม
ฉะนั้นถึงแม้มันจะแฟชั่นมันจะกลายเป็นหนังผีหนัง dark หนัง real อะไรก็ตามแต่เขาก็ยังอยากมี หนังตลกหนัง feel good หนังอะไรที่มันหลากหลายอะไรเงี้ยครับก็เลยชวนเราไปทำลอตเตอรี่เกิดขึ้นอย่างนั้นส่วน Congrats My Ex อ่ะก็เกิดจากที่ เหมือนกันคือเขาชวนไปแต่ว่า Congrats My Ex เนี่ยเกิดจากทางเบเนโทนซึ่งเป็นบริษัทที่เขาผลิตนะครับเขาแบบเฮ้ยอยากร่วมงานกันแล้วเขาอยากทำอะไรที่มันเกี่ยวกับคือพอดีเขาเป็นคนมีเชื้อสายอินเดียที่อยู่ในไทยเนาะเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากพูดถึงความเป็นอินเดียที่เกิดขึ้นในไทยอยู่ในไทยบ้างใช่เขาอยากพูดอย่างนี้บ้างเขาก็เลยชวนเราเข้าไปทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันแปลกดีคือทั้งสองอย่างมันก็จุดเริ่มต้นเดิมที่ผมเคยพูดว่าอะไรที่มันทำให้เราได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆอ่ะผมก็เอออยากไปทำ
วัฒนธรรม นั่นคือเส้นทางที่เราจะเข้าไป
ใช่ใช่
มันเหมือนนักกีฬาที่พยายามไปลองสนามใหม่ๆ
ครับ
ตอนนี้มาถึงต้องบอกว่าสตรีมมิ่งหรือ original สายพันธุ์ไทยก็คือว่าฆาตกรรมจำไม่ได้
ครับ
ความเป็นมาของเรื่องนี้มาได้ยังไงฮะพฤกษ์
ก็คือจริงๆอ่ะหลังจากประมาณปีสองปีเนี่ยผมเปิดบริษัทใหม่ครับชื่อสวนสนุกสตูดิโอทำกับ
อืม อ่ะจำได้
ทำกับพี่ยอดเนี่ยแล้วก็ ไอ้บริษัทเนี้ยเราตั้งใจทำว่าเราอยากทำให้มันหลากหลาย คือเลยชื่อสวนสนุกเหมือนเดินเข้าไปในสวนสนุกแล้วมันมี park แบบ
หลากหลาย
บ้านผีสิงมีรถไฟเหาะอะไรเงี้ยครับเอ่อซีรีส์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากลงมาทำแบบอย่างจริงจังเพราะก่อนนั้นเราทำแต่หนังกันมาเนาะก็เลยแบบเออเปิดบริษัทนี้ขึ้นมาแล้วก็พอดีทางช่องวันอ่ะเขาก็มีวันดี ซึ่งเขาอยากเป็นสตรีมมิ่ง
อืม
รุ่นใหม่อ่ะเนาะเขาก็เลยชวนไปทำครับเขาเห็นว่าเอ้ยผมเปิดอันนี้เอ้ยลองเข้ามาดูที่เขามีพล็อตอยู่ประมาณสามบรรทัด แต่ผมชอบไอ้พล็อตสามบรรทัดเนี่ยว่ามันดันมีคำว่าเกิดเหตุฆาตกรรม แล้วดันจำไม่ได้กันหมดเลยแม้กระทั่งอีตัวคนตายเนี่ยผมรู้สึกว่า
รู้
เออ
มันเป็นเสน่ห์อะ
เออมันใหม่ดีว่ะคือเออก่อนหน้านี้เราพยายามแบบเอามีฆาตกรรมแล้วก็มีการสืบสวนกันไปเนาะอ่ะใครฆ่าอะไรวะแต่อันเนี้ยมันดันทุกคนมันดันจำไม่ได้ ผมรู้สึกว่าเอออันเนี้ยผมถึงรู้สึกว่าอืมน่าทำขอทำครับ
ใช่ มันน่าสนใจเพราะว่าตอนที่พี่เห็นตัวอย่างเนี่ย พี่พี่ก็คุยกับภรรยาพี่แล้วก็บอกว่า เออว่ะไอคนคิดเรื่องนี้มันมันจ้าบอะ
อืม
ไอการที่แบบอย่างผีอย่างเงี้ย ผีเนี่ยเราเราจะรู้ตามบริบทว่ายังไงมันก็จะจำคนที่ทำมัน
อ่าอ่าอ่า
แต่อยู่ๆมันจำไม่ได้เพราะอะไรวะ
อืมอืมอืม
มันมันก็เลยรู้สึกว่า เออ อันนี้มันใหม่ดี
อืม
มันแล้วผสมกับความเป็น road trip
อ่าใช่ครับ
มันมันมันมีความเป็นสากล แต่มีการใส่ความเป็นไทยเข้ามา
ครับ
แต่ว่าดาราส่วนใหญ่ไม่ใช่ดาวตลกนะ
เอออันนี้ก็ต้องอันนี้
เอออ่ะอันเนี้ยเลยต้องต้องถามประเด็นตรงนี้
อัน อันเนี้ยต้อง
เออ
พอมันออกอากาศแล้วเลยคุยได้คืออันเนี้ยต้องขอบคุณพี่บอยถกลเกียรติมากเลยคือจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้กลุ่มคนที่จะมาร่วมผจญภัยในหนังเรื่องนี้จริงๆแล้วไม่ใช่พวกนี้เลย
เออ อ๋อ
ที่จริงเป็นอ่าพูดก็ได้เพราะว่าจริงๆมันข่าวมันออกมาแล้วที่จริงมันเป็นแก๊งเป็นต่อ
อ๋อ
เขารู้สึกว่าแก๊งเราอยากเอาแก๊งเป็นต่อมาเล่นกับอิงฟ้าคงสนุกดีเนาะอะไรเงี้ยเออสปอนเซอร์ก็ชอบแหละแก๊งเป็นต่อยังไงเป็นต่อก็ยังมีมีไอ้นี่อยู่ใช่ไหมครับ
เออ อืม ถูกเขามี following ของเขา
มี following อยู่ผมก็โอเคทำตามนั้นทำบทกันไปแล้ว
อืม
สี่ห้า ตอนแล้วแหละเป็นแก๊งเป็นต่อก็เอาไปเข้าที่ประชุมอะไรเงี้ยนั่งคุยแล้วมีพี่บอยนี่แหละถกลเกียรติก็นั่งนั่งอยู่นั่งคุยกันบทก็โอเคไม่ไม่ติดอะไรสนุกดีสนุกดีแล้วอยู่พี่บอยก็พูดมาคำหนึ่งว่าเฮ้ยถ้าไม่เอาเป็นต่อได้ไหมวะ
อืม
คือถ้าเป็นเป็นต่อมันอาจจะคนอาจจะรู้สึกว่าเออก็เดิมๆหรือคนอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ว้าวอะไรไม่เซอร์ไพรส์อย่าเรียกว่าไม่ว้าวมันไม่เรียกว่าไม่เซอร์ไพรส์ดีกว่าเพราะทุกคนก็อาจจะคิดว่าเป็นต่อก็ไม่น่าจะฆ่าใครหรอกแต่ถ้าเป็นคนใหม่ล่ะถ้าเป็นพระเอกไปเลยล่ะที่ไม่ได้เคยเล่นตลกเลยล่ะมันอาจจะใหม่ก็ได้นะอะไรเงี้ย
ใช่ คือคือประเภทบุคลิกมันไม่ใช่เลย
ใช่ใช่ใช่
ส่วนมากเป็นพระเอกของช่อง
ใช่ใช่
แล้วก็มันไม่ได้มีความตลก ต่อให้ตลกมันก็ตลกร้ายจนมันตลกจริงๆในในส่วนตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อย่างอย่างพี่เจ๋ง Big Ass อย่างเงี้ย เราจะไปนึกได้ยังไง คนคนหน้าคนหน้าแบบนี้คือมีอารมณ์เดียวอ่ะ
อืมอืม
เออมันมันมีความแปลก แล้วอย่างยามรัชตะเนี่ยก็มีความแปลกในตัว
ฮะฮะ
ซึ่งเขาเขาตลกไม่เป็นนะ
ใช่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 
ในในส่วนตรงนี้ คือคือพฤกษ์พยายามทำยังไงในในฐานะที่เราเราเกลาเรื่องแล้ว เราวางเส้นเรื่อง แต่ว่าเราเติมเสน่ห์ของตัวละครเข้าไปเนี่ย
อืม อืม
ตอนที่เราทำเวิร์กช็อปกับพวกนักแสดงเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
มันยากไหมกับการดึงให้พวกเขาออกมา เพราะว่าถ้าเราเห็นนักแสดงที่เราเรียงมาส่วนใหญ่
อืม
มันไม่มีความตลกอยู่ในตัวเลยเนี่ย
อืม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 
ทำยังไงเนี่ย
จริงๆมันแบ่งเป็นสองอันพี่คือที่จริงแล้วอ่ะเบื้องหลัง
เออ
Nature เขาจริงๆแล้วอะพวกเนี้ยเป็นคนตลกตลกในแบบของเขานะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
คือเขาไม่แต่เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เขารับบทบาทเป็นพระเอก ซึ่งเวลาเป็นพระเอกละครอะ norm ของพระเอกละครมันก็จะไม่ไม่เปิดโอกาสไม่เปิดพื้นที่ให้เขาได้เป็น character นี้ได้ตลกแบบนี้ได้ทำตัวแบบนี้ถ้าทำตัวแบบกองแก๊งอะคือพอมันเป็นพระเอกก็จะแบบทันทีใช่ไหมพี่ด้วยเสื้อผ้าหน้าผมโทนเรื่องอะไรเงี้ยพอมาเรื่องนี้พวกนี้มันก็จะมีความสุขมากในการที่แบบเฮ้ยพี่ผมได้มาเล่นอะไรที่มันแบบ
อืม
เป็นทั้งตัวเองและเป็นทั้งใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยได้ออกไปเล่นในจออะไรเงี้ยอันนี้ข้อหนึ่งข้อที่สองคือ ผมอะบอกพวกเขาว่าผมจริงผมบอกทุกคนเวลามาเล่นเรื่องของผมหนังผมมาบอกว่า เวลาเล่นน่ะอย่าตลก
โอ้
อย่าตั้งใจตลกคือ
ทั้งๆที่มันเป็นหนังตลกนะ
ทุกเรื่องอ่ะผมจะบอกว่าถ้าถ้าไปหยุดดูโฟกัสหน้าทุกคนไม่ว่าจะเป็นพีทพัชระเบลล่าก็ตามที่ถ้าทุกคนไปดูในเรื่องจริงอ่ะ จะเห็นว่าพวกมันอ่ะจริงจังในสิ่งที่พวกมันทำอยู่
อืม
เคร่งเครียดเลยนะบางบางครั้งเคร่งเครียดหนีหนีตายไม่ให้ไม่ให้นักคอมรู้เรื่อง
ใช่ใช่ใช่
ต้องไปสู้กับสัตว์ประหลาดคือทุกคนมีความเคร่งเครียดในตัวเองในสิ่งที่มันต้องทำแต่ว่าไอ้สถานการณ์ที่มันต้องทำอ่ะดันตลก มันก็เลยตลก
อ่า
คือผมจะบอกนักแสดงเสมอว่าอย่าตั้งใจตลกเพราะเวลาตั้งใจตลกอ่ะมันจะไม่ตลกคือคุณอย่าคิดว่าเราจะมาเล่นตลกเฮฮาไม่ใช่คุณซีเรียสกับมันไอ้พวกเนี้ยมันก็เพียงแต่ว่านิสัยในเรื่องอ่ะสมมติว่าสี่คนพูดถึงแก๊งสี่คนเนี่ยนิสัยในเรื่องมันดันกระหลงโป้งมันดันเป็นคนที่อยากปาร์ตี้เป็นคนเป็นคนขี้ป๊อตเป็นคนขี้วุ่นวายพอมันมาเจอฆาตกรรมมันเลยกลายเป็นตลก
ใช่ อ่ามันมีสารเร่งหรือกระตุ้น
ใช่
ทำให้เกิดปฏิกิริยาเช่นนั้น
ครับ
หรือนี่คือคำตอบของการทำหนังตลกในยุคบริบทใหม่ของภาพยนตร์ไทย คิดไหมว่านี่อาจจะเป็น approach แบบใหม่ที่ มันอาจจะดีเพราะว่าในเมื่อตอนนี้เวลาเราทำหนังตลกเราก็จะวางคนที่เป็นดาวตลก
อ่าครับ
ซึ่งมันกลายเป็นว่าประชาชนตอนนี้ เขาไม่ได้สนใจที่จะดูคนกลุ่มนี้แล้วไม่ได้เขาไม่ได้ดูถูกนะแต่ดูแล้วเหมือนกับว่า
อืมๆๆ อือฮึ อือๆๆๆ ชิน
โอ้ไม่เห็นมีอะไรใหม่เลย
ชิน ครับผมว่ามันกลับมาคำเดิมคือว่าคนดูหนังหรือคนดูคอนเทนต์น่ะอยากดูอะไรใหม่เสมอ ผมเลยรู้สึกว่าอันนี้ก็อยู่ในหมวดของการที่มันใหม่อ๋อเราไม่เคยดูพวกนี้เล่นตลกมันเลยใหม่
อ่า
อ่าเหมือนเหมือนตอนเบลล่าครับเราไม่เคยเห็นเบลล่าเล่นตลกเบอร์นี้เราไม่เคยเห็นพี่แอนทองประสมเล่นตลกเบอร์นี้มันเลยใหม่พอใหม่แล้วก็เลยน่าดูอยากสนใจมาดูอะไรเงี้ย
อืม สุดท้ายมันกลับมาที่ แรงดึงดูดของคอนเทนต์จริงๆนะ
ครับ
และตัว character ที่เรานำเสนอให้เขาเห็น
ฮะ
ทำไม ดี เอ็น เอ คำว่า comedy อยู่เต็มตัวพฤกษ์ตลอดเวลาหรือจริงๆแล้วนั่นไม่ใช่ตัวเราเรามองด้วยความเคารพว่ามันมีหนังแนวอื่นที่ผมอยากทำนะแต่ไม่มีใครให้ผมทำมันเป็นอย่างนั้นไหมหรือว่าเราเราเลือกแล้วว่านี่เป็น expertise ของเรา
อือฮึ อือฮึ
สมมุติเราเป็นเชฟ
อือฮึ
ข้าวผัดอเมริกันเนี่ยคือคือแนวถนัดของเราปิ้งย่างคือแนวถนัดของเราความรู้สึกเป็นยังไงฮะ
อือฮึ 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 คือก่อนหน้านี้ตอนเด็กๆอะพี่ก่อนที่จะได้มาทำกำกับสักเรื่องสองเรื่องอะเราจะรู้สึกว่าผมเชื่อว่าทุกคนเป็นคือ เราดูหนังหลายแบบเราสนุกกับมันหลายแบบมากแล้วเราก็รู้สึกเฮ้ยเราน่าจะอยากทำหลายแบบเราน่าจะทำได้นะเราอยากทำหนังผีเราอยากทำหนังแอคชั่นอะไรเงี้ย โอเค นั่นคือ step หนึ่ง step ที่สองคือพอเราเติบโตมาจากคอนเทนต์ตลกอ่ะก็ต้องเข้าใจคนจ้างเรา คนจ้างเราก็จะรู้สึกว่าเวลาเขาหาคอนเทนต์คนทำคอนเทนต์ตลกก็ต้องมองหาเราในขณะเดียวกันถ้าเกิดเขาอยากทำหนังผีอ่ะให้ทำไงให้การันตีว่าหนังเรื่องนี้จะออกมาดีแน่เขาจะมองไปที่พี่คุยอ่าหนังแอคชั่นมองไปที่พี่โขมอะไรเงี้ยมันเป็น
อืม อืม
มันเป็นธรรมชาติของคนที่จะออกเงินอ่ะก็ต้องได้รับการการันตีประมาณนึงว่าใช่เอ๊ะเราจะทำยังไงเราจะชวนอยู่ๆเราจะชวนไอ้ตุ๋ยมาทำหนัง
หลักประกัน
โจรสี่คนยิงกันเนี่ยเขาคงต้องคิดหนักว่ามันทำได้หรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาผมเลยรู้สึกว่าก็เราก็เลยมาเส้นทางหนังตลกอย่างนี้ทั้งๆที่เราก็มีความอยากทำเรื่องอื่นทั่วไปนะพี่ แต่พอแก่ไปสักระยะเราค้นพบว่าจริงๆแล้วมันก็อยู่ใน ดี เอ็น เอ เราว่ะ คือเราอด
โอ้
<laughs> คือบางครั้งเราอยากหนีไปทำหนังเคร่งเครียดหนังผีก็จริงแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเวลาเราทำซีนตลกอ่ะ มีความสุขดีเว้ยมันสนุกดีมันอดเรียกว่าอดไม่ได้ดีกว่าครับอดไม่ได้ที่จะแบบ เหมือนเหมือนที่พี่เฮนรี่ว่าเราอดไม่ได้ที่เราจะกินเราชอบข้าวผัดเราก็อดไม่ได้ที่เรายังอยากกินข้าวผัดอยู่อะเรายังอยากทำข้าวผัดกินอะไรเงี้ย
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราถ้ามีโอกาสเราไม่สามเราเราจะสามารถไปลองสนามอื่นได้เช่นกัน
ใช่ใช่
แต่เราไม่รู้เองว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าผลลัพธ์และผลตอบรับ
อืม
จะเป็นเช่นไรถูกต้องไหมครับ
ใช่คือที่จริงอะถามว่าใจยังอยาก ตอนตอนที่จริงตอนนี้ก็มีวางแผนอยู่ครับพี่ว่ามันมีหนังแบบแนวที่คนจะไม่เคยเห็นผมทำเนี่ยมีกองไว้อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็รอเวลากับรอจังหวะดีๆที่ทำใช่แล้วก็ผมว่ามันต้องทำการบ้านหนักคือคนอะเนี่ยอย่างที่บอกย้อนไปที่ว่าคนมักจะเข้าใจผิดเวลาเราทำหนังกันเองเรารู้สึกว่าอุ้ยทำฉากแอคชั่นน่ะ
อืม จังหวะที่มันเหมาะสม
ไม่ยากหรอกมั้งวิ่งกันไล่ยิงกันไม่ยากหรอก ลองไปทำจริงครับจะค้นพบว่าแค่คนวิ่งไล่ยิงกันน่ะถ้าทำไม่เป็นมันก็ไม่สนุก
ใช่
เหมือนเวลาดูหนังอะทำไมหนังเรื่องนี้มันเอ๊ะก็เหมือนเหมือนกันนี่มันวิ่งไล่ยิงเหมือนกันทำไมคนนี้ทำสนุกทำไมเจมส์กันทำหนังอย่างนี้แล้วมันสนุกจังเลยเนี่ยที่คนทำแล้วอาจจะบอกทำไมไม่สนุกวะมันทั้งๆที่มันเหมือนกันเลยนะวิ่งไล่ล่าเหมือนกันมีตัวละครอะไรประหลาดเหมือนกันแต่ว่าทำไมคนนี้ทำแล้วมันสนุกจังมันแปลว่ามันมี detail บางอย่างที่
อืม
นั่นแหละครับ
อยากให้พฤกษ์ฝากข้อคิดให้กับน้องๆที่กำลังมองว่าเจนต่อไปผมนั่นแหละอยากเป็นผู้กำกับเจนต่อไปผมอยากเป็นคนเขียนบทภายใต้ความท้าทายของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยที่ไม่เคยเลือนลางหายไปคำว่าความท้าทายของแต่ละยุคแต่ละสมัย
ก็ อืมเท่าที่ดูมาผมเชื่อว่าทุกคนที่ ที่ไปได้ดีในวงการนี้คือเป็นคนที่ ตั้งใจทำครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณตั้งใจทำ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 แล้วทำไปเรื่อยๆดูจากผู้กำกับ รุ่นเดอะทุกคนได้พี่อุ๋ยพี่โขม พี่เป็นเอกทุกคนคือทำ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 มันอาจจะดีบ้างล้มเหลวบ้างแต่ไม่เป็นไรถ้าคุณยังสนุกกับมันอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณจะมาทางนี้แล้วจงทำทำทำต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งมันจะเป็นวันของคุณเอง ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
แสดงมันคือพลังใจ
ใช่
มันคือ passion
ครับ
นั่นแหละครับ น้องๆที่ มองหาทิศทางของตัวเองสำหรับคนที่มองว่าวันนั้น วันข้างหน้าผมจะต้องไปอยู่ตรงนั้น และวันข้างหน้าบทของผมต้องไปอยู่บนโต๊ะคนคนนี้ ฟังไว้นะครับ เพราะมันเป็นข้อคิดดีๆ วันนี้ขอบคุณพฤกษ์มากนะครับที่ให้เกียรติมาแล้วก็แบ่งปันความรู้สึกแบ่งปันบริบทของการเปลี่ยนแปลง
ครับ
แล้วก็ยังคงไว้ซึ่ง ดี เอ็น เอ ของคำว่า comedy ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับครับ